สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆคนรักควายนะครับ อ่ามื้อนี้คอกควายบ้านยายนวลนะครับ เปิดโตน้องมุกดาเก้าเดือนนะครับ มุกดาเก้าเดือน มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อากาศฝนตกแน่แดดแน่นะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปน้องมุกดาเก้าเดือนคุกเข่านะครับ <laughs> อันนั้นน้องมิ่งขวัญนะครับ ความแตกต่างควายเก้าเดือนส่ำกันนะครับ มุกดากับมิ่งขวัญ โอ้เมืองหัวนมครับ ให้เมืองนมมุกดาเนาะครับเนาะควายน้อยแต่ว่าเต้านมน่าจะทรงพลังมากนะครับ ใบหู หน้าเขาเนาะครับ ครับ มิ่งสังเกตเมืองดอกเขาเลยครับ อันนี้จะเป็นควายสายอีสานโบราณเฮาเนาะครับ น้องมิ่งขวัญ เกิดจากแม่สายอีสานโบราณเฮาคักๆเลยครับ เห็นแม่เห็นเราเห็นกอเห็นคอกเพิ่นเนาะครับจั่งกล้าซื้อเนาะครับเนาะนะครับน้องมิ่งขวัญมิ่งขวัญนะครับ เพิ่นมีนี่ครับ ขวัญขาหน้าสองข้างเนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดเชื่อเรื่องพวกนี้ก็จะนี่ผมก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับเนาะนี่ครับ สาวสวยน้องมิ่งขวัญนะครับมึงเลยครับมึงความแตกต่างมิ่งขวัญกับมุกดานะครับนะครับ อันนี้เป็นสายอีสานเก่าเฮาโบราณนะครับ อันนี้เป็นสายพัฒนามาแล้วครับน้องมุกดา <coughs> เมืองโอกบักพร้าวใส่กันครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ อันนี้ควายเก้าเดือนซ้ำกันครับ ต่างกันแค่มือเกิดเท่านั้นครับ <laughs> ที่พลิกคิงพลิกบ่ได้นะครับ พอดีผมตอกแล้ว ให้น้องมิ่งขวัญ มุกดา ความสวยของมิ่งขวัญครับ เราอีสานเฮาเราเก่าโบราณเฮาโดยตรงครับ ฝากติดตามพัฒนาการของเด็กน้อยสองคนนำนะครับ ว่าจะเป็นไปได้ไกลปานใดสำหรับเราอีสานเฮาเนาะครับ น้องมิ่งขวัญแล้วก็สายพัฒนาน้องมุกดาเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ